ฮัลโหลสวัสดีน้องเลเล่สวัสดีน้องเลเล่สวัสดี น้องยุงข้าวครับผมสวัสดีเอ่อน้องหัวกรูนะครับผม <laughs> เย็นดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องของ RYU ห้า จี นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Farming Simulator สองพันยี่สิบสอง กันนั่นเองนะครับผมโอ้โหผมต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เรากลับมาแล้วนั่นเองนะครับ ในเรื่องของเอ่อเกมที่ทำฟาร์มที่ดีที่สุดในใน ในไหนก็ไม่รู้อะแหละนะแต่แต่เป็นแต่ผมเชื่อว่าเป็นเกมที่ทำฟาร์มที่ดีที่สุดละ มาตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เอ่อ รถคันหนึ่งนะครับแท็กตรงแท็กเตอร์นะฮะ เราขอดูภายในนิดนึงฮะสำหรับรถคันนี้นะฮะแหมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ไม่ได้อัพของอัพคลิปอะไรเลยนะครับเนาะปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็ จะพยายามจะอัพคลิปบ่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้เนี่ยฮะเราก็จะเล่นไปด้วยและสอนไปเล่นอ่ะและสอนด้วยเล่นด้วยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมโอเคขอดู กันก่อนนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับบ้านของเรานะครับหลังจากที่เราไม่ได้อยู่มาเป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่งนะครับยังอยู่ใน เอ่อทรงเดิมอยู่หรือเปล่านะครับก็ยังอยู่ทรงเดิมกันนั่นเองนะครับสำหรับ part นี้นะครับอ่ะ part นี้เราจะทำอะไรกันดีนะครับทุกๆคนนะฮะอยากจะให้ผมทำอะไรนะสามารถคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับว่าเอ๊ะอยากจะให้ทำอะไรดูอยากจะให้สอนอะไรบ้างหรือว่าอยากจะรู้สิ่งไหนอะไรยังไงนะครับเนาะโอเคเรามาดูในเรื่องของทรัพย์สินของเราก่อนนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับทรัพย์สินของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับโอ้เราก็มีมากมายเหลือเกินนั่นเองนะครับในเรื่องของรถแต่ละประเภทนั่นเองครับ แท็กตรงแท็กเตอร์นี้เรามีประมาณ เอ่อในระดับกลางๆนี้เรามีประมาณสี่คันเน้นๆเลยนะครับ อืม รถเก็บเกี่ยวเรามีสองคันนะครับ กระบะ เรามีหนึ่งคันนั่นเองโอเค part นี้ผมจะขออ่าเอาเป็นว่า เอาเลี้ยงไก่ดีกว่าอ่าเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ นะครับเราเลี้ยงไก่กันดีกว่า เนาะ อยากหารถแรงๆสักคันนะครับ กระบะอยู่ไหนกระบะมากระบะเออดูดูเสียงด้วยครับโอ้โหอย่าง fierce ปื๊ดปื๊ดไปปั๊บ อือหือภายในสักหน่อยฮะไฮลักของเรา เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย frame rate ตกเฉย โอเค เราไปดูม้าก่อนดีกว่าเฮ้ยไปดูม้าครับ <laughs> ดูม้าของเราก่อนนะครับผมโอ้โห frame rate ตกได้ไงวะเนี่ย เห็นกระตุกเหมือนกันหรือเปล่าฮะตอนนี้เรามาดู ม้าของเราก่อนนั่นเองนะครับอ่ะ ไปปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย แหม่ โล อืมเยี่ยมมากนะฮะสุขภาพดีอยากขึ้นได้นะฮะเราสามารถขี่ม้าของเราได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้อาหารเป็นยังไงบ้างครับ อ่า ก็ยังคงดีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับฟาร์มไก่ของเราเนี่ยนะจะเอาไว้สักจะเอาไว้ใกล้ๆฟาร์มฟาร์มม้า เอาไว้แบบใกล้ๆฟาร์มมาแล้วกันนะครับเราก็ในส่วนของ โรงงานแปรรูปนะครับเราก็ยังคงอยู่ตรง ตรงตรงนู้นนะฮะไกลๆนู่นเลยนะฮะไกลๆนู่นเลยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับจากนั้นให้เรากดไปที่ตัว P ครับผมปึ้งนะครับเพื่อเปิดหน้าต่างในเรื่องของ ตลาดขึ้นมานั่นเองนะครับจากนั้นเลือกไปที่ หมวดไปที่ Other นั่นเองนะครับจากนั้นเลือกไปที่ Construction ปึ้งปัง ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนนะครับ เลื่อนแบบเปลี่ยนมุมมองอะไรเงี้ยนะนะฮะหรือว่าเลื่อนแบบจะดูซ้ายดูขวาอะไรก็ใช้ลูกศรใช้ S A D W ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเคสิ่งแรกที่เราต้องซื้อเลยนะครับนั่นก็คือไปที่ Animal นะครับหลังจากที่เราไปเลือกที่ Animal เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีวัวม้า อืมเผ็ดอะไรเผ็ดพริกพริก <laughs> หมูมุกนี้ก็ยังเล่นนะเออนะฮะแกะแล้วก็ในส่วนของไก่นั่นเองนะครับมี B ด้วยนะฮะ B ผึ้งนะผึ้งผึ้งผึ้งโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะมีทั้งหมดสองตัวเลือกด้วยกันนะครับเนาะ ในราคา หกพัน แล้วก็ในราคาเอ่ออุ๊ยอันนี้ใหญ่มากนะ สามารถเลี้ยงไก่ได้ถึง สามารถเลี้ยงไก่ได้ถึงเอ่อ สามร้อยหกสิบตัวเลยนะครับเราสามารถมองได้จากมุมขวาล่างนั่นเองนะครับนี่นะนี่นะนี่นะนี่เห็นไหมสามร้อยหกสิบตัวนะครับซึ่งในเรื่องของอาหารที่เราจะต้องให้ลูกไก่ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีสาม สามอย่างด้วยกันนะครับเนาะไม่แน่ใจนะฮะว่า ว่ามันคืออะไรต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของข้าวบาเล่นั่นเองครับ โอเค มาดูกันนะครับอันไหนข้างหน้าขอ ซูมดูก่อน อืม โอเคใช่ไหมเวลาใครมาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะได้เห็นแบบเอ๊ะที่ดินของเราโอ้โหทำฟาร์มเยอะแยะจังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเอารั้วไว้ข้างหน้า นะฮะเอารั้วไว้ข้างหน้านะครับซึ่งในส่วนของทางเดินก็ต้องเว้นไว้หน่อยนะครับเพื่อให้รถเนี่ยนะครับเข้าไปทำการ เอ่อ วางอาหารวางอาหารไปนั่นเองนะครับโอเค ในแต่ละ พื้นที่นะครับในเรื่องของจุดการวางเนี่ยนะครับมันก็จะ ไม่เท่ากันนะครับมันจะมีราคาบอกอยู่นะครับผมซึ่งฟาร์มตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีราคาประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับโอเคผมจะเหลือพื้นที่ในการ วางไว้ประมาณสักหนึ่งอ่าสักสองช่วงคันรถแล้วกันนะครับโอเคไปปั้ง เห็นไหมพอวางเสร็จแล้วปั๊บมันจะได้ยินเสียงไก่ไก่นะครับพูดก๊อกก๊อกก๊อกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่านะครับฟาร์มของเรา อันนี้ก็จะเป็นจุดในส่วนของการเอาอาหารเข้าสู่ ยุงข้าวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ซื้อนะครับซื้อสัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าเราจะเข้าไปที่ ซื้อที่ฟาร์มของคนอื่นก็ได้นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าได้ปะวะอันนี้มันเข้าไม่ได้ใช่ปะ เราสามารถดูอยู่ไกลๆจากภายนอกได้อย่างเดียวใช่ปะเนี่ย โอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องมีไก่ใช่ไหมมาที่รูปเท้าครับอ่ากด R ปึ้งขึ้นมาสัก ปั๊บเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับสามพันธุ์ของเราด้วยกันนะก็จะมีไก่บ้านนะฮะอ่าก็จะมีไก่ชนนั่นเองนะไก่ชนไก่บ้านของเรานะฮะ สีขาวสองตัวด้วยกัน นะครับซึ่งในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยนะครับของพ่อค้าสัตว์เนี่ยนะที่เขาจะขายให้กับเราเนี่ย มันก็จะมีอายุบ่งบอกมาด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับไก่ตัวนี้เนี่ยมีอายุราคาเท่าไหร่แล้วนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยนะครับก็ยังยังแบบเพิ่งเกิดเลยแรกคลอดเลยแรกเกิดเลยนะครับก็จะยังไม่มีอายุนะครับอ่านะในเรื่องของ status ตรง chicken เห็นไหมจะมีทั้งหมดสามบรรทัดด้วยกันนั่นเองครับก็จะมีในเรื่องการสืบพันธุ์ในเรื่องของการเอ่อ กี่อายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคผมก็จะซื้อไก่ตัวนี้แล้วกันนะฮะเอาเป็นไก่ชนแล้วกัน <laughs> เอาเป็นไก่ชนแล้วกัน นะครับซึ่งฟาร์มของเรานะครับสามารถใส่ได้ถึงสามร้อยหกสิบตัวเลยนั่นเองนะครับผมก็จะซื้อสัก เอาเท่าไหร่ดีสักสองร้อยแล้วกัน เออสองร้อย สองร้อย ไม่มันไม่มันไม่มันพิมพ์ได้เลยปะมันพิมพ์ไม่ได้นะพิมพ์ไม่ได้นะฮะน้องทุกๆคนนะครับทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูนะฮะก็ ต้องคลิกรัวๆนะมันมันกดเลขไม่ได้อ่ะอ้าว คืออะไรวะ ไปปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บไปเรื่อยๆฮะ เยอะไปปะวะ ซึ่งอ่ะอ๋อมันซื้อได้หกสิบใช่ปะหกสิบปั๊บ หกสิบ ใส่ไปก่อนเลยหกสิบตัวปั้ง นะครับตอนนี้เรามีไก่ชนของเราเนี่ยหกสิบตัว นะ เอาไก่ ต่อมานะครับเอาไก่ที่มีอายุหกเดือนมาแล้วเนี่ยนะครับเอาสักหกสิบตัวรวมแล้วเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนั่นเองนะครับแล้วก็เอา ไก่ไก่นะครับตัวเล็กตัวแรกนั่นเองครับเอาสักอีกหกสิบตัวแล้วกัน ดับเบิลคลิกไปที่ไก่นะครับผมจากนั้นให้กด buy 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 เปล่าไม่ใช่ buy แปลว่าซื้อนะทั้งหมดฟาร์มของเราเนี่ยนะครับจะมีไก่ไก่เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบตัวพอเรากดออกมาแล้วปั๊บโอ้โหเสียงไก่หอนสนั่นเอ้ยไม่ใช่ ขันขันนะครับอันนั้นหอนน้ำมันหมาครับผม เล่นอะไรวะเนี่ยเออไปต่อโอ้โหเยอะแยะมากมายหลายเหลือเกินขี่ไก่ได้ปะวะขี่ไก่ไม่ได้นะฮะเราไหนไหนอุ้ยรายละเอียดดีมากนะทุกคนนะรายละเอียดดีมากๆนะครับ <laughs> เออเสียงเออเสียงไม่สมจริงนะครับข้างในเนี่ยจะมีไข่ นะครับผมด้านหลังคืออะไรฮะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะด้านหลังคืออะไรนะครับหลังจากที่ไก่เนี่ยนะครับมันออกไข่นะครับไข่เนี่ยนะครับมันก็จะมาตั้งอยู่ตรงนี้ให้เลยนะครับไข่จะตั้งอยู่ตรงนี้ให้เลยนั่นเองนะครับผม โอเคทีนี้เราสามารถดู status ไก่ของเราได้ยังไงครับหรือว่าเอ๊ะเราจะต้องเพิ่มเติมอาหารของเราได้ตรงไหนนะครับผมเราสามารถที่จะ กด อี เอส ซี ขึ้นมาปั๊บจากนั้นไปที่รูป Animal ของเรานั่นเองครับ ลิ้นเป็นลายครับ เราก็จะดูในเรื่องของไก่ของเราได้ครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผมอ๋อไข่เนี่ยไก่ตัวนี้เนี่ยไม่ยอมออกไข่สัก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 ฟองเลยนั่นเองนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมาเพิ่มเติมอาหารสัตว์ของเราได้นั่นเองนะครับ โดยทำการซื้อที่ร้านค้า อ่ะโทษทีฮะ ไปปั๊บปั๊บมาที่ปั๊บตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้เป็นแบบโอ้โหเป็นถังใหญ่ๆเลยนะครับ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญหรือว่าเราจะซื้อเป็นถังแบบเป็นเป็นถุงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นแกลลอนแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็อืม ก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ อ่ะ คลิกเข้าไปปึ๊ก ปึ๊กเสร็จแล้วปั๊บเอาตรงนี้สักหน่อย อ่า อ่ะจัดไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาสักสักสองอันเออกำลังดีนะครับไปปั๊บสองอันก็คือ สองพัน ลิตรนั่นเองนะครับ ซื้อยังวะ ซื้อแล้วปะโอเค ปึ๊กถ้าซื้อแล้วนะครับเราสามารถวิ่งไปดู ที่ร้านได้ฮะ อือหือขับเลนไหนวะเนี่ยอ๋อขับเลนขวานะประเทศไทยขับเลนซ้ายนะอันนี้ขับเลนขวา ปั๊บปั๊บปั๊บ พลาดละ เลยฮะเลย เลยจุดร้านค้าของเรา แม่แทนที่จะมีอะไรกั้นบอกเราสักนิดนึงนะครับ ไม่ได้มองแมป โอ้โหขี่แบบโคตรนักเลงอ่ะอ่าถึงแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นละเราเห็นถุงอาหารวางไว้แล้วฮะทีนี้เราจะไป พ่วงสักหน่อยแล้วกันนะฮะไปพ่วงสักหน่อย ไปพ่วงรถต่อสักหน่อยนะครับเอาขนอาหารสัตว์มาให้กุ๊กไก่ของเรากินนั่นเองนะครับผมอ่าสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนบ้านครับผมโอ้สวัสดีครับโอ้คนเต็มเลย เราต้องมโนนะฮะเกมแบบนี้เราต้องมโนเราต้องมโนขึ้นมานะฮะสร้างสีสันให้กับตัวเองฮะถ้าหากว่าเราเล่นแบบ เอ๊ะเหงาๆอะไรบางทีมันอาจจะเบื่อได้นะเพราะฉะนั้นนะใครชอบเกมนี้ผมต้องบอกเลยว่าเพลินจริงๆนะครับเราสามารถใช้จินตนาการได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมใครที่หากว่าผมไม่พูดมากไปเปล่าก็ถือว่าเนี่ยฮะเล่นไปสอนไปนั่นเองนะครับเกมทำฟาร์มที่ดีที่สุดของเรา ไปปั๊บ ถอยหลังไปปึ๊บ ปึ๊บพวกได้ปะวะ ได้ปะ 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 แบบอยากเนียนอะ ได้ปะได้ปะ ได้ปะ ไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณมากอ่ะจอดรถแบบนี้แล้วกันปึ้ง นะครับเดี๋ยวเรา อ่าเอารถคันนี้แล้วกันนะครับเอาแบบแรงๆนิดนึงปั๊บกด คิว นะครับเพื่อเอาพ่วงออก นะครับอ๋อโทษทีฮะทุกคนนะครับผมก็บางคนอาจจะ ไม่ได้สังเกตไปนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีการอัปแพทอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใช้อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นคล้ายๆแบบน้ำยาหรือว่ามันมีในเรื่องของปริมาณ น้ำยาอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะฮะเราสมัยก่อนใช่ไหมเราเราใช้ครั้งแรกไปเลยเนี่ยเราใช้กดใช้ครั้งเดียวปั๊บมันเปลืองมากโหเปลืองมากทุกคนนะครับซึ่งเปลืองมากจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ คุมควบคุมได้แล้วว่าเราเนี่ยนะครับต้องการปล่อยน้ำยาเนี่ยนะครับกี่ กี่มิลลิลิตรนะกี่มิลลิลิตรหรือนี่แล้วเขาเรียกว่าไม่อยากให้มันสูญสิ้นหรือว่าสิ้นเปลืองจนเกินไปนั่นเองนะครับเนาะโอเคอย่างเช่นโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นแบบว่าโอ้โหยาวอย่างนี้เลยใช่ไหมเวลาเรา เวลาเราปล่อย พ่นในเรื่องของยาฆ่าหญ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะกินพื้นที่เป็นอย่างมากเลยนะครับกินพื้นที่เป็นอย่างมากแล้วก็เปลืองมากๆเลยนะครับบางคนยังไม่มีเงินใช่ไหมก็จะอาจจะแบบว่าต้องซื้อบ่อยหน่อยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ ให้มันแคบลงมาละไม่อยากเปลืองทรัพยากรจนเกินไปนะครับสามารถกด Ctrl Z ได้นะครับเห็นไหมมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆปั๊บปั๊บดูมุมมุมซ้ายบนนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะ ไม่แน่ใจว่าโอ้โห มันมันมืดไปมันมืดไปนะทุกคนนะ เห็นไหมมันก็จะเหลือแค่แคบๆตรงนี้ละเห็นไหมเพราะว่าเราเลือกแค่หนึ่งช่องนะครับทีนี้เราต้องการที่จะเพิ่มเอาแบบเต็มแม็กไปเลย นะครับ นะเอาโหเพลินเพลินอ่ะนี่นะครับถ้าหากว่าเต็มแม็กมันก็จะกลับมาเต็มหมดละ นั่นเองนะครับ อ่าเห็นไหมนี่นะทุกคนมองนะเห็นไหมเห็นน้ำยาลงไหมฮะนี่น้ำยาลงเลยปึ้งปึ้งปึ้ง ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าโอเคอันนี้เป็นทริคเล็กๆแล้วกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวจะไปเอาอาหารไก่กันนะที่ร้านค้า ตรงข้างหน้านะครับใครอยากจะดูอะไรอยากจะฟังเพลินๆอะไรหรือว่าแบบอยากไอ้ไอ้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยบอกนะเพราะว่าช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่ตามใจคนดูที่สุดแล้วนะฮะไม่มีช่องไหนที่แบบ ไม่ตามใจแล้วช่องผมแล้วอ่ะเอาง่ายๆอ่ะนะครับก็ขอบคุณมากนะตอนแรกนี่ไม่คิดว่าโอ้โหคนที่คนจะกดติดตามมาขนาดนี้นะครับไม่คิดว่าคนจะกดติดตามมาเยอะขนาดนี้เลยต้องต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับซึ่ง ต้อง จะพยายามอัพคลิปให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับเพื่อเพื่อ ทุกๆคนนะครับที่โอ้โหสละ เวลานะครับหรือว่ายอมกด Subscribe ให้ผมเลยนี่ต้องขอกราบขอบแบบกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับผม อ่ะ ขอเชื่อมหน่อย อะไรวะ เชื่อมได้ปะเนี่ย โอเคปรึ๊ดปั๊บเข้ามาปั๊บโอ้ยสโอ้ย โอ้ยสมจริงมากนะเดี๋ยวขอลงไปดูครับขอลงไปดูเลย นี่ฮะตอนแรกพอมันแบบคล้ายๆแบบแครกเกอร์อะนึกภาพว่าเชื้อราใน The Last of Us อะ แบบแบบเชื่อมปุ๊บปั๊บสายไฟแม่งวางให้เองเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหนี่ความสมดูความสมจริงนะครับทุกคนนะ เห็นปะนี่ฮะสายไฟฮะนี่เป็นขนาดแบบสายไฟเนี่ยเป็นขนาดเล็กนะครับเพื่อเพิ่มความจุบรรจุให้กับในเรื่องของพ่วงสายไฟพ่วงมาด้านหลังนะครับจะจะเป็นในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไฟลงไฟเลี้ยวต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการแบบเฉียวเฉียวชนขึ้นขึ้นมานะครับใน บนท้องถนนของเรานั่นเองนะครับไปกันปึ๊บปั๊บขอดูภายในนิดนึงโอ้โหภายในนี่อย่างสวยอย่างงามครับยังมีจอในเรื่องของ interface ให้บ่งบอกถึงความทันสมัยและราคาแพงเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมไปต่อปึ๊บปั๊บ เอ่อโอเคเดี๋ยวเราขอเปิดถังสักหน่อยโอเคนี่ถังเลย โอเครับแสงหน่อยนะฮะฆ่าเชื้อโรคกันนิดนึง นะครับฆ่าเชื้อโรคกันนิดนึง โอ้โหผู้คนยังไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวว่าหลังเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในเมืองแล้วกัน นะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะพาเข้าไปในเมือง นะครับว่า ผู้คนเนี่ยนะครับยังคงแบบเดินให้ขวักไข่ขวักขวักขวักไขว่เออขวักไขว่กันไหม โอเคเรามาถึงแล้วปึ๊กปักปึ๊กปัก เดี๋ยวเรา refill เข้าไปเลยดีไหมโอเคแล้วกดตัว R ครับผมเพื่อการ refill ปึ๊บปั๊บถ้าเราลงล่ะ ยัง refill ปะไม่แน่ใจอ๋อไม่ไม่ ต้องอยู่บนรถตลอดเวลาครับผม ในระหว่างที่เรากำลังทำการเติมนะครับเติมตรงนี้มา อ้าว อ่าไม่ไม่ไม่ใกล้เหรอไม่ใกล้อีกถอยก่อน โอเคถอยก่อน การถอยหลังแบบแบบพ่วงนี่คือลำบากนะถือถือว่าลำบากพอควร นะครับ อ่ะอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าแบบอาจจะไม่พอหรือเปล่า อาจจะไม่พออาจจะไม่พอนะครับ ไหนดูดิ อืม อ่ะ เอานี่แล้วกันอีกสักสามแล้วกันบวบ ปึ๊บหวังว่าจะไม่ทับรถนะ พอเปิดมาหวังว่าจะไม่ทับรถนะ ทับไหม โอ้ไม่ทับเยี่ยมเลย ใกล้ไปอีกครับ อันนี้คือรถของเรานะฮะรถรถบรรทุกที่จอดขวางอยู่นะครับ เป็นรถของเราเอง เป็นรถของเราเองนะครับ เพื่อความสมจริงฮะเดี๋ยวเราไปวนรถนิดนึงนะครับ ไปวนรถนิดนึงนะครับทุกอย่างนะฮะต้องอยู่ในกฎหมายจราจรนะฮะเราจะไม่สามารถที่จะแบบเอ้ยขับแบบ สวนลงสวนเล่นไม่ไม่เอานะฮะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำนะฮะมันเป็นอย่าไปทำนะฮะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคนนะ ปั๊บกด R ปั๊บ อ่า refill ขึ้นมาครับผม อ่า ไอที่มันยิงยิงกันปะไม่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้น Free Fire อะไรเล่นอะไรไปต่อ ปุ๊บปั๊บยังไงก็อย่าลืมยิ้มยิ้มมุมปากให้นิดนึงนะมาเป็นกำลังใจนะครับผม นี่ฮะมองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนฮะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้มองฮะเนื่องจากเราอยู่แถวชนบทครับ รถไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่อ่าพอมาถึงตรงนี้ปั๊บเราสามารถที่จะกด R เอ้ยไม่ใช่กด R ดิ กดอะไรวะ กด I ได้ไหม ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเราไปวนรถให้ดีก่อน ตอนนี้ไก่แบบบอกหิวข้าวแล้วไก่ไก่ของเราเนี่ยไก่ไก่ของเราเนี่ยหิวข้าวแล้วไก่ไก่อ่ะไปปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บมา มา มา ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ กด ไอ ดิ เอ้ย โอ้ เลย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  โอเค ต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จึงถึงจะวางได้ บางคนอาจจะ เอ๊ะ ทำไมฉันวางไม่ได้ ฉันซื้อมาแล้ว แล้วทำไมมันวางไม่ได้นะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ งมเข็มในมหาสมุทรเหมือนผมนี่นะครับ เดี๋ยวก็จะรู้เอง เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆนะ ให้ให้ตูดเนี่ย ให้ตูด ให้ตูดเทรลเลอร์เนี่ยนะฮะ มันเลยมาสักนิดนึงนะครับ จากนั้นให้กด I อ่า เพื่อยกในเรื่องของการเทเข้าไป นะ เทปรืดเปอร์เซ็นต์ด้านล่างมุมขวานะครับ ก็จะเลื่อนลดลงไปตามลำดับนั่นเองนะครับ ปุ๊บปั๊บ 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 ไอ เสร็จแล้วนะ โอเค ครบแล้ว ทีนี้ก็เอารถไว้จอดไว้ข้างทางเหมือนเดิมครับ เพื่อดูพัฒนาการนะครับของ ไก่ของเรานะครับ ใครที่รำรำคาญเสียงไก่นะครับ มันไม่น่ารำคาญหรอก มันโอเคเลยล่ะ โอเค นี่นะ ฟู้ดเนี่ย ห้าพัน ลิตรเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราอยู่เข้ามาอยู่ในฟาร์มไก่นะ ถ้ามองในมุมขวาล่างเนี่ยนะครับ ตัวเลข ห้าพัน นะครับ ที่เขียนว่าฟู้ดเนี่ยนะครับ ห้าพัน นี่คืออาหารที่เราเพิ่งมาเติมให้กับน้องไก่ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ โอ้ ตัวนั้นฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ตัวนี้มี โห เสียง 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 เสียงดังมากนะฮะ ก็ตอนแรกนะฮะ เราซื้อมาเป็นไก่สีขาว ตอนนี้ก็เป็นไก่ อ่า ลาย อืม เขาเรียกว่าอะไร นินดำนะ อันนี้นินดำ โอ้ สวัสดีครับ ไมเคิล ไมเคิล ฮัลโหล อะไร ไมเคิล อ่า น้องจิ๊กซอครับผม น้องจิ๊กซอ ว่าไงครับ น้องจิ๊กซอ โอเค น้องเต้าหลินฮะ เต้าหลินว่าไงฮะ เต้าหลิน อ่า น้องจิ๊กซอ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้น้องอะไรวะ จำไม่ได้ละ โอเค อ่ะ ทีนี้ ทำอะไรต่อดี อ่ะ นะครับ เราก็ไก่ใช่ไหม ในเมื่อมีไก่ปั๊บไก่ เขาก็จะทำการในเรื่องของปฏิสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะเกิดมาเป็นไข่นั่นเองใช่ไหม นะครับ ไก่ก็จะให้ไข่กับเรา นะครับ เราสามารถที่จะอ่ามาดูกันว่าตัวไหนบ้างแล้วนะครับ ที่ออกไข่มาให้เรานะครับ อันนี้คือในหนึ่งวันของเรานะ นะครับ อันนี้คือในหนึ่งวันของเรานะครับ มาดูซิปั๊บไก่เนี่ยนะครับ ออกไข่อะไรมาให้เราอย่างนะครับ ในแต่ละตัวตรงนี้เนี่ยนะครับ จะยังไม่มีไข่ออกมาให้เรานะนะครับ เอ่อ ไข่เนี่ยยังเป็นศูนย์ฟองอยู่เดิมนั่นเองนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เวลาหน่อยนะครับ ไม่ใช่ซื้อมาปั๊บมันจะมีไข่เลยไม่ใช่นั่นเองนะครับ อ่ะ ขอแต่งพื้น ขอแต่งพื้นสักหน่อยให้มันแบบ ให้มันแบบเฟียดๆอ่ะ ให้มันแบบเฟียดๆ ให้มันแบบเฟียดเฟียดเฟียดอ่ะ อ่า แบบ เขาเรียกอะไรนะ มีแบบ อ่า สวยๆหน่อย สวยๆหน่อย ปึ๊บ อ่า นะฮะ ความความร่มรื่นนะฮะ เพิ่มความร่มรื่น มาปั๊บปั๊บ เราหมุนนิดนึงฮะ โอ้ย อืม มา เขาเรียกว่าเกลี่ยหน้าดินนะฮะ เกลี่ยหน้าดิน อืม เกลี่ยหน้าดิน เกลี่ยหน้าดิน ปึ๊บปั๊บวางนิดนึงนะครับ อืม เดี๋ยวนะเอ้ยทำไมมันหมุนไม่ได้วะผมก็ลืมอ๋อโอเคหมุนด้วยการกด Q แล้วก็กด E นั่นเองนะครับอ่ากด Q ไปปั๊บเพื่อ เพื่อความแบบร่มรื่นนะฮะเพื่อความร่มรื่นนะครับอ่ะ ใส่ไปสักหน่อยนะฮะตรงนี้ ไปปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าให้ดูแบบ เพลินน่ะนึกภาพว่าคือเพลิน ปึ๊กป๊าบปึ๊กป๊ากใส่ไปให้มันปึ๊กป๊ากปึ๊กป๊ากนะมุมสักนิดนึงนะฮะต้นไม้นี่มันจะทำให้เราดูแบบ สบายใจอ่ะนึกภาพว่าสบายใจนะครับปั๊บใส่ ดอกแบบสีเงินครามหน่อยหญ้าเงินครามขึ้นมาสักนิดนึงหญ้าเงินคราม อ่าใส่ดอกลิลลี่ไปสักนิดนึง ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่าเพื่อความแบบสีสันนะฮะให้ดู สบายตาน่าชื่นชมกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ใส่ต้นไม้สูงใหญ่ไหม ฟาร์มของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะดึงดูดได้ นะครับต้นไม้เนี่ยต้องใหญ่นะครับแต่ไม่เอาต้นนี้ ต้นนี้ไม่เอาอันนี้ยังคงเป็นตอนนี้เนี่ยนะครับฤดูกาลของเราเนี่ยเป็นในช่วงของเดือนมกราคมใช่ไหม ยังคงเป็นหน้าหนาวนะต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับมันจะไม่มีใบเลยนะฮะมันจะแบบตกอะ แบบใบร่วงอะเออนะครับมันจะใบร่วงเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องทำต้องต้องเอาไม้เนี่ยฮะต้นไม้หน้าหนาวนะครับต้นไม้หน้าหนาวเข้ามาสูงไปไหม เออมันสูงไปเนาะสูงไปสูงไปอ่ะ นะครับอ่าโอเคประมาณนี้ก็ก็ถือว่าโอเคเลยปึ้งเข้าไปนะครับ เห็นไหม ด้านหน้าด้านหน้าของเราก็จะเป็นแบบอุ้ย เดี๋ยวนะซูมซูมไกลไปไหม เออซูมไกลไปไหม นี่ประมาณนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาแบบ เพ้นพื้นกันหน่อย เออแบบเดี๋ยวนะ ให้มันแบบเพ้นพื้นกันนิดนึง โอเค นั่นแน่ ไก่ไก่ของเราเนี่ยนะครับไก่ของเรานะ ไก่ของเราเนี่ยต้องแบบให้มันแบบเออสีสีนี้เนี่ย อ่า เอาสีนี้ดีกว่า เออ นะครับสีนี้กำลังสวยสีนี้กำลังสวยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอาต้นไม้หายไปไหนวะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อืมบรรจงให้ค่อยๆบรรจงไปฮะ เพื่อความสวยงามการทำฟาร์มเนี่ยนะครับถ้าหากว่าคุณเป็นสไตล์เร่งรีบเนี่ย มันอาจจะแบบ เฮ้ยแบบ มันอาจจะรีบไปจนเราลืมบางสิ่งบางอย่างนะครับการที่เราจะมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำเลยคือแบบไม่รีบร้อนจนเกินไปนะครับ อยู่สบายๆนะฮะอากาศเย็นๆนะ อากาศเย็นๆ ไปปั๊บนี่เราค่อยไล่ไปฮะเราค่อยไล่ไป ปึ๊กปักปึ๊กปัก อืม อ๋อเมื่อกี้หลุดอ่ะ เมื่อกี้หลุดได้ไงไม่รู้ โอเค อ่ะ อันนี้คือสวยๆเลย นะครับ สวยไหมไหนลองเข้ามาดูที่ โอ้โห อย่างสวยอ่ะ อืม อย่างสวย อย่างสวย วะ ฮัลโหล สวัสดีน้องเลเล่ สวัสดีน้องเลเล่ สวัสดี น้องยุงข้าวครับผม อ่า สวัสดีท็อปกัน ท็อปกันอะไรวะ ไก่ฝรั่งเหรอวะ อ่า สวัสดี เอ่อ น้องหัวกรูนะครับผม <laughs> โอเค อ่ะ คลิปนี้นะครับ เป็นประถมชิ้นแล้วกันนะผมนะ ก็คือเปิดด้วยด้วยคลิปเลี้ยงไก่แล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปรรูปนะครับ ในส่วนของ เอ่อ เอาไข่ของเราเนี่ยนะครับ สามารถไปทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็จะทำยังไงราคาเท่าไหร่ หรือว่าเราจะเอาไปแปรรูปเป็นอะไร ยังไงอย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผมนะครับ ขอบคุณมากนะที่กดติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สำหรับผมวันนี้ก็อย่างเช่นเดิมนะฮะ ก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์อะไรกันให้เรียบร้อยนะฮะ ผมริว ห้าจี บ๊ายบายครับผม